สวัสดีครับท่านคุณครูและก็นักเรียนผู้เข้าประกวดกิจกรรมการถกวาทีวาจาสุภาษิต ในงานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรมและการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนาปีที่ ห้า หรือ The Five MCU Contest ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งดำเนินการจัดโดยสำนักงานพระสอนศีลธรรม ท่านคุณครูและนักเรียนที่รักทุกท่านครับ การประกวดกิจกรรมทุกๆกิจกรรมของงานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรมและการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนานั้นเราจัดขึ้นมาทุกๆสองปีครับเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเองด้านพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ กิจกรรมการกล่าวคำอาราธนากิจกรรมการบรรยายธรรม กิจกรรมการจัดโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมการถกวาทีวาจาสุภาษิต ถ้าฟังแล้วการถกวาทีอาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ครับใช่ครับเป็นกิจกรรมใหม่ที่เราได้ดำเนินการจัดมาแล้วเป็นระยะเวลาสองครั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สอง สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้การจัดกิจกรรมเปลี่ยนแปลงและทำให้มีการปรับรูปแบบในการจัดกิจกรรมรูปแบบใหม่จากเดิมที่เราเคยจัดออนไซต์คือพบปะพบหน้ากัน นะครับแต่ว่ามาครั้งนี้เราต้องปรับทุกอย่างเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เราสามารถทำได้การถกวาทีก็เช่นเดียวกันครับในครั้งนี้ทุกท่านจะเห็นว่า มันมีรูปแบบในการปรับเปลี่ยนใหม่โรงเรียนที่เข้าประกวดปีนี้มีทั้งหมดอยู่สิบเจ็ดโรงเรียน ทุกอย่างต้องมีการปรับเปลี่ยน ทุกโรงเรียนครับอยู่สถานที่ตั้งของตัวเองคณะกรรมการอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ทุกอย่างครับเชื่อว่าไม่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นตัวนักเรียนเองไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาศักยภาพในการฝึกสอนของคุณครูเองนะครับเราจะต้องไม่หยุดและก็ไม่ที่ ไม่หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนา การจัดกิจกรรมนี้นะครับ ถือว่าเป็นการกิจกรรมออนไลน์ครับเพื่อให้หลายๆโรงเรียนครับได้พัฒนาศักยภาพตัวเอง ต่างโรงเรียนก็ต่างมีศักยภาพไม่เท่ากันก่อนหน้านี้ครับเมื่อวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเราได้มีการพัฒนาศักยภาพนักเรียนที่เข้าสู่กระบวนการการพัฒนาการถกวาทีเพื่อให้รู้ ว่าเรามีศักยภาพเท่าไหร่และเราจะพัฒนาอะไรต่อไปซึ่งที่ผ่านมาได้รับเกียรติจากท่านคณะวิทยากรทั้งสองท่านนั่นคือท่านอาจารย์สุรวงศ์วัฒนกูลและท่านอาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณเป็นผู้มาฝึกสอนให้กับนักเรียนได้ดำเนินการในกิจกรรมการถกวาทีครับ กิจกรรมนี้ครับมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงวันนี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะมีการจัดประกวดแบบนี้ไป สาม วัน นั่นคือตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ซึ่งจะมีคณะกรรมการที่จะตัดสินอยู่ ห้า ท่าน แต่ละโรงเรียนก็อยู่ที่ของตัวเอง ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปประกวดกิจกรรมการถกวาที ขออนุญาตนำเรียนให้กับทุกท่านทราบนะครับว่าการถกวาทีถือว่าเป็นการที่เราได้หยิบยกประเด็นปัญหา ในสังคมมาพูดคุย มาสนทนากัน ซึ่งจะแตกต่างจากการโต้วาที การถกวาทีนั้นเป็นการคุยในเชิงบวก คุยในเรื่องเดียวกัน โดยที่ไม่ด้อยค่าในคำพูดของผู้อื่น ไม่เป็นการทับถม ไม่เป็นการปฏิเสธแนวคิดของผู้อื่น และผู้นำเสนอ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าการถกวาทีถือว่าเป็นการคุยในเชิงบวก ถ้าจะบอกว่าคุยใน ในในสิ่งที่เรียกว่าภาพสวยงาม โลกสวยงามก็สามารถพูดได้ การถกวาทีถือว่าเป็นการพูดที่ เป็นการตัดไฟเสียแต่ต้นลม บางครั้งมีปัญหาอะไรขึ้นมา เราต้องระงับไฟนั้นไม่ให้สุมอยู่ในอกเรา ให้มันลุกโชนขึ้นมา เราจะต้องคุยให้เข้าใจกัน โดยใช้หลักเหตุผลมาอ้างอิงประกอบ เหมือนกับ การตัดวาทกรรมที่ด้อยค่าออกไปแต่ต้นรายการ นะครับ และเหมือนกับว่ารายการนี้เรากำลังเดินตามรอยหลักธรรมและเดินตามรอยนักปราชญ์ที่ท่านบอกและท่านแนะนำไว้ว่าเราจะเปล่งวาจายังประโยชน์ให้สำเร็จ นี่คือการถกวาทีครับ และการถกวาทีครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปการประกวดจริงนะครับ ขออนุญาตแนะนำกติกาในการประกวดให้ผู้เข้ารับการประกวดทราบนะครับ การประกวดถกวาทีนะครับ จะมีบทบาทในการประกวดของแต่ละบุคคลอยู่นะครับ ซึ่งบทบาทนั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ก็คือหัวหน้าทีม สอง ผู้สนับสนุน สาม บุคคลที่สาม สี่ นั่นคือผู้สนับสนุนในด้านของเทคโนโลยี ที่จะนำเสนอต่อคณะกรรมการนะครับ กติกาเราได้รับรู้เป็นเกณฑ์เบื้องต้นแล้วนะครับ ซึ่ง การถกวาทีจะมีอยู่สองฝ่าย ฝ่ายแรกนั่นคือฝ่ายขุด ฝ่ายที่สองคือฝ่ายค้น แต่ละฝ่ายก็ต้องไปทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองให้ดี ในเมื่อคุณได้รับหัวข้ออะไร หากคุณเป็นฝ่ายขุดก็คุณก็ต้องไปขุดไปหารากหาโคน ในเรื่องนั้นๆมาว่ามันเริ่มจากอะไร เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วฝ่ายค้น ก็ต้องไปสนับสนุนและไปเสริมเติมข้อมูลที่เราได้ค้นหาเราได้จัดเตรียมมานะครับ สองฝ่ายนั้นนะครับจะต้องคุยกันในเรื่องเดียวกัน และจะต้องจบที่เรื่องเดียวกัน นั่นคือการคุยเชิงบวก นั่นคือการคุยในรูปแบบของการถกวาที ผู้เข้าร่วมการประกวดจะมีเวลาจำกัดของแต่ละบุคคล ลำดับของการประกวดครับ ลำดับแรก ในส่วนของฝ่ายขุดครับหัวหน้าฝ่ายขุดจะเป็นผู้พูดก่อนเจ็ดนาทีเสร็จแล้วจะกลับมาที่ฝ่ายค้นครับจะพูดอีกเจ็ดนาทีในโครงสร้างในแนวทางและในความคิดในหัวข้อนั้นๆเมื่อจบหัวหน้าทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะกลับมาที่ฝ่ายขุดอีกครั้งหนึ่งในฐานะผู้สนับสนุนคือบุคคลที่สองว่าจะสนับสนุนหัวหน้าอย่างไร และก็กลับไปที่ฝ่ายค้นว่าสนับสนุนหัวหน้าอย่างไรเช่นเดียวกันทั้งสองคนครับในส่วนของสนับสนุนจะมีเวลาทั้งหมดอยู่ท่านละสามนาที หลังจากที่หัวหน้าและผู้สนับสนุนของแต่ละฝ่ายได้พูดจบแล้วจะเป็นการใช้สิทธิ์ในการเพิ่มเติมข้อมูลของบุคคลที่สาม กรณีการใช้สิทธิ์เพิ่มเติมของบุคคลที่สามนั้นคุณสามารถใช้ได้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าหากว่าคุณใช้มีแนวโน้มอยู่สองกรณีครับกรณีแรก หากคุณพูดได้ดีพูดได้พูดดีพูดเป็นคุณจะได้คะแนนเพิ่มจากคณะกรรมการ แต่ถ้าหากว่าคุณพูดไม่ได้เป็นไปตามแนวทางเลยไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่หัวหน้าและผู้สนับสนุนได้พูดเลย คุณอาจจะถูกตัดลบคะแนนได้เพราะคุณใช้สิทธิ์ตรงนั้นในการเพิ่มเติมข้อมูล นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะเพิ่มเติมข้อมูลอย่างไรข้อมูลคุณต้องเป๊ะนะครับถัดจากที่การใช้สิทธิ์ของบุคคลที่สามแล้วนะครับเราให้ให้เวลาสามนาทีของบุคคลที่ใช้สิทธิ์นะครับหลังจากนั้นจะเป็นการถามตอบครับ การถามคำถามนั้นจะมาจากผู้ดำเนินรายการก็คือตัวกระผมเอง จะถามในแต่ละฝ่ายฝ่ายขุดและฝ่ายค้น ฝ่ายขุดและฝ่ายค้นจะมีโอกาสในการตอบหนึ่งครั้งตอบได้ครั้งละสามนาที หากเราทั้งสองฝ่ายได้ตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พอตอบเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยทางผู้ดำเนินรายการจะถามอีกครั้งหนึ่งว่าคุณจะใช้สิทธิ์ในการเพิ่มเติมข้อมูลในคำตอบนั้นหรือไม่ หากคุณใช้สิทธิ์ในการเพิ่มเติมครับเหมือนเดิมครับหากคุณพูดได้ดีพูดได้พูดเป็นคุณก็สามารถได้คะแนนเพิ่มจากคณะกรรมการแต่ถ้าหากว่าคุณพูดไม่เป็นไปแนวทางในคำตอบที่เราต้องการหรือเป็นคำตอบที่ถูกต้องคุณก็จะถูกลดคะแนนลงเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อทั้งสองฝ่ายได้ทำการตอบแล้วหรือใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ จากนั้นเราจะทำการสรุปครับ หัวหน้าของแต่ละฝ่ายจะมาสรุปครับเนื้อหาทั้งหมด ในแต่ละฝ่าย ว่าฝ่ายขุดสรุปได้อย่างไรฝ่ายค้นสรุปได้อย่างไรให้เวลาฝ่ายละห้านาทีสุดท้ายแล้วทุกฝ่ายจะได้รับการคอมเมนต์จากคณะกรรมการซึ่งคณะกรรมการจะคอมเมนต์ คู่ละ ทีมละนะครับต้องขอว่าคู่แข่งทีมละสองท่านคณะกรรมการจะคอมเมนต์ประมาณท่านละห้านาทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือลำดับขั้นตอนวิธีการประกวดการถกวาที ขออนุญาตไปที่แนวทางการปฏิบัติการถกวาทีนะครับสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับซึ่งเป็นเหตุให้ เรามีความจำเป็นที่จะต้องทุกให้ทุกคนนะครับที่เข้าการรับการประกวดต้องใส่แมสทุกคนนะครับแต่จะอนุญาตให้คนที่ถอดได้นั่นคือคนที่พูดสามารถถอดแมสพูดได้แต่คนรอบข้างห้ามถอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ปฏิบัติตามแนวทางนี้เพื่อเป็นไปตามมาตรการของสบคและเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับผม อันนี้ขอแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ทำการประกวดจริงนะครับขออนุญาตนำเรียนให้กับคุณครูผู้ฝึกสอนทุกท่านและนักเรียนทุกคนทราบครับเรามีคณะกรรมการในการตัดสินในการประกวดการถกวาทีอยู่ทั้งหมดห้าท่านนะครับขออนุญาตได้นำชื่อให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับและได้เห็นหน้าคณะกรรมการดังนี้ครับคณะกรรมการท่านแรกครับนั่นคือท่านอาจารย์สุรวงศ์วัฒนกูลนักพูดอิสระครับ ท่านอาจารย์ที่สองครับท่านคณะกรรมการท่านที่สองครับท่านอาจารย์ เสน่ห์ศรีสุวรรณครับนักพูดอิสระครับผม และท่านที่สามครับ ท่านอาจารย์ดรประดิษฐ์กิติฤดีกุลครับ นักพูดอิสระครับ และท่านอาจารย์ที่สี่ครับนั่นคือท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชัยศรีนอกอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ และท่านสุดท้ายครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสวงนินนามาครับอาจารย์ประจำคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ และนี่คือคณะกรรมการทั้งหมดห้าท่านครับที่จะได้ทำการตัดสินการประกวดการถกวาทีในวันนี้ครับ ซึ่งการถกวาทีในวันนี้จะมีทั้งหมดอยู่ เก้าคู่นะครับ รวมทั้งหมดอยู่สิบเจ็ดโรงเรียน ในการดำเนินการเก้าคู่นี้จะดำเนินการลักษณะนี้ครับแปดคู่แรกครับจะต้องทำการประกวดโดยมีการจับคู่ไปเรียบร้อยแล้วพร้อมกับหัวข้อเรียบร้อยแล้วนะครับพอแปดคู่แรกได้ทำการประกวดเสร็จแล้วนะครับซึ่งจะมีหนึ่งโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่เราจัดเตรียมไว้พิเศษนั่นคือโรงเรียนเมตตาวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์จะไม่มีคู่ โดยวิธีการหาคู่ของโรงเรียนเมตตานั้นจะนำโรงเรียนสิบหกโรงเรียนที่ทำการประกวดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับมาทำการจับฉลากขึ้นมาหนึ่งโรงเรียนเพื่อเป็นคู่ ถกให้กับโรงเรียนเมตตา และโรงเรียนที่จับขึ้นมาที่ได้คู่กับโรงเรียนเมตตานั้นจะได้สิทธิพิเศษในการเข้าสู่การประกวดในรอบถัดไปโดยไม่อ้างอิงจากเกณฑ์คะแนนทั้งนั้นนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถกครบหมดแล้วทั้งเก้าคู่นะครับจะมีหนึ่งโรงเรียนที่ประกวดกับเมตตาได้รับการพาสเข้าสู่ในรอบสิบทีมสุดท้ายและหลังจากนั้นเราจะนำคะแนนทุกสิบทั้งหมดสิบหกโรงเรียนที่เหลือนะครับมาแรงกิ้งคะแนนจับลำดับคะแนนกันให้เอาคะแนนที่สูงสุดเก้าลำดับไปบวกกับหนึ่งที่เข้าไปสู่รอบก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ มาเข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งและจะประกวดกันอีกรอบหนึ่งในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมโดยจัดการประกวดทั้งหมด ห้า คู่นั่นคือ สิบ โรงเรียนนะครับหลังจากนั้นนะครับ ทาง ผู้เข้าร่วมการประกวดถกกันครบหมดแล้วทั้ง ห้า คู่ในวันถัดไปนะครับทั้ง ห้า คู่นั้นเมื่อประกวดเสร็จแล้วจะคะแนนจะนำมาแรงกิ้งจัดเรียงลำดับอีกครั้งหนึ่งเพื่อหา สาม ทีมที่คะแนนสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับสามทีมสุดท้ายนั้นจะต้องไปประกวดโดยการไขว้และพบกันทุกโรงเรียน หนึ่งพบสอง สองพบสาม และ สามพบหนึ่ง โดยใช้หัวข้อทั้งหมด สาม หัวข้อจะประกวดกันในวันที่ สิบเก้า มกราคม ผู้ที่ได้รับรางวัล คะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัลโล่พระราชทาน นะครับและรางวัลเกียรติบัตรพระราชทานและเหรียญรางวัลพร้อมกับทุนรางวัลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอฝากให้ทุกโรงเรียนนะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและเป็นกำลังใจให้กับทุกโรงเรียนครับนี่คือกติกาในการประกวดการถกวาทีครับ